สำนักงานสหกรณ์จังหวัดมหาสารคาม สังกัดกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ตั้งเลขที่ 165 ถนนศรีสวัสดิ์ดำเนิน ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางดารณีแย้มศรีสุขสหกรณ์จังหวัดมหาสารคาม ขอประชาสัมพันธ์ภารกิจของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดมหาสารคาม สำนักงานตั้งอยู่เลขที่ 165 ถนนศรีสวัสดิ์ดำเนิน ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ภารกิจของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดมหาสารคาม คือการแนะนำส่งเสริมสถาบันเกษตรกร ซึ่งประกอบไปด้วยสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดมหาสารคาม 13 อำเภอ 82 แห่ง มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 64 คน ซึ่งประกอบไปด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้างประจำ และลูกจ้างชั่วคราว ที่แนะนำส่งเสริมสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรในจังหวัดมหาสารคามค่ะ
การบริหารภายในสำนักงานประกอบด้วย ฝ่ายบริหารทั่วไป กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมและการพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ กลุ่มตรวจการสหกรณ์ และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1-5 รับผิดชอบดูแลสถาบันเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามทั้ง 13 อำเภอ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดมหาสารคามมีผลการดำเนินกิจกรรมสำคัญและผลงานโดดเด่นที่เกิดจากการเข้าแนะนำส่งเสริมพัฒนาและกำกับดูแลสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 ประกอบด้วย โครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มอาชีพในสังกัดสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ได้รับสนับสนุนเงินงบอุดหนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์จำนวน 4 กลุ่ม กลุ่มละ 100,000 บาท ได้แก่ 1. กลุ่มข้าวนาแปลงใหญ่ผลิตโจ๊กกึ่งสำเร็จรูป สังกัดสหกรณ์การเกษตรกันทรวิชัยจำกัด 2. กลุ่มปลาร้าแปรรูปทรงเครื่อง สังกัดสหกรณ์เครดิตยูเนียนหนองเวงบกไผ่ล้อมจำกัด 3. กลุ่มแปรรูปปลาร้าบอง สังกัดสหกรณ์เครดิตยูเนียนตำบลแคนจำกัด 4. กลุ่มแปรรูปน้ำพริกนรก สังกัดสหกรณ์เครดิตยูเนียนหนองบัวแปะจำกัด ส่งผลให้สมาชิกสหกรณ์มีอาชีพเสริมและมีรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยคนละ 3,900 บาทต่อเดือน การนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตร มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ลูกหลานสมาชิกสหกรณ์และบุคคลทั่วไปจำนวน 144 ราย สามารถประกอบอาชีพเกษตร ประสบความสำเร็จมีผลผลิตสม่ำเสมอ มีตลาดสินค้าที่แน่นอน ขายสินค้าได้ต่อเนื่อง มีรายได้หลักเลี้ยงชีพได้อย่างมั่นคง ต้องการเครือข่ายสินค้าหรือขยายตลาดให้กว้างขวางหรือตลาดออนไลน์ โดยมีรายได้จากการประกอบอาชีพเพิ่มขึ้น80%จากเดิมที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการ โครงการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสมาชิกสหกรณ์ประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2564 โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร จังหวัดมหาสารคามดำเนินการในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าโคกหินลาด โดยการจัดอบรมการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ เรื่องการเพาะเลี้ยงและเทคนิควิธีการเลี้ยงพันธุ์กบ โครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกสถาบันเกษตรกรระยะที่ 2 เป็นการสนับสนุนงบประมาณเงินทุนปลอดดอกเบี้ย เพื่อให้บริการสมาชิกสหกรณ์จำนวน 3 แห่ง รวมเป็นเงิน 5 ล้านบาท มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการขุดสระและเจาะบาดาล กู้กองทุนพัฒนาสหกรณ์ เป็นการสนับสนุนสหกรณ์มีทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจ เพื่อตอบสนองความต้องการของสมาชิกสหกรณ์ เช่น ความต้องการเงินกู้ยืม ความต้องการซื้อขายสินค้า การจัดหาสินค้ามาจำหน่าย การรวบรวมผลผลิต ของสมาชิกรวมเป็นเงิน 48,400,000 บาท ก่อให้เกิดประโยชน์กับสมาชิกสหกรณ์ เติมเต็มเพิ่มรายได้ยกฐานะสมาชิกสหกรณ์ ให้อยู่ดีกินดี มีความสุขตามวิถีพอเพียง โครงการตลาดเกษตรกร เป็นการดำเนินโครงการตามนโยบายของรัฐบาล ดำเนินการที่สหกรณ์เครดิตยูเนียนแกดำจำกัด ส่งผลให้สมาชิกสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการ มีรายได้เพิ่มขึ้น 500-1,000 บาทต่อคนต่อวัน เนื่องด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันมีการระบาดของโควิด-19 ส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วน ไม่ว่าผู้ผลิตผู้บริโภคเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับสหกรณ์การเกษตรบรบือจำกัด กระจายลำไยจำนวน 3 ตัน ของสหกรณ์การเกษตรประตูป่าจำกัด จังหวัดลำพูน เชื่อมโยงเครือข่าย แลกเปลี่ยนผลผลิตกับข้าวสารตะกศิลาจำนวน 1 ตัน และช่วยกระจายมังคุดจำนวน 440 กิโลกรัม จำนวน 11,000 บาท ของชุมนุมสหกรณ์ยะลาจำกัด แลกเปลี่ยนผลผลิตข้าวสารตะกศิลาจำนวน 1 ตัน เป็นการช่วยจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร ของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรผ่านเครือข่าย สามารถช่วยเหลือสมาชิกได้อย่างทันท่วง